สวัสดีครับ ก็เป็นที่ฮือฮากันพอสมควร สำหรับ การแสดงออกถึงความแตกแยกของพรรคก้าวไกล ซึ่งหลายคนอาจจะ ชอบอกชอบใจดีอกดีใจที่พรรคนี้แตกแยกกันได้ มันก็เรื่อง ที่คุณคารมพลพรกลาง ออกมาเปิดประเด็นว่าตนเองจะไม่ร่วมเซ็นชื่อ ในการแก้ไข กฎหมายอาญามาตรา 112 ของพรรคก้าวไกล คุณคารมพลพรกลางนั้นเป็นใคร ซึ่งหากเราย้อนกลับไปดูสมัยที่พรรคอนาคตใหม่ถูกยุบ ก่อนที่พรรคอนาคตใหม่ถูกยุบนั้น กรรมการบริหารพรรคผู้จัดการพรรคนี้ ต่างรู้ต่างทราบดีว่า อนาคต ใหม่จะต้องถูกยุบแน่นอน จึงได้เตรียมการ วางแผนจัดการที่จะหาพรรคการเมืองตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาใหม่เพื่อจะรองรับสสของพรรคอนาคตใหม่ และบรรดาสมาชิกของพรรคอนาคตใหม่จะได้ย้าย เข้าไปอยู่ในพรรคการเมืองใหม่ มันถึงถือกำเนิด เกิดพรรคอนาคตใหม่เกิดพรรคก้าวไกลขึ้นมา เกิดมาคู่คู่กับ คณะก้าวหน้า เพราะฉะนั้นก้าวหน้า กับก้าวไกล ก็ถือว่า ถือกำเนิดมาจาก DNA เดียวกัน นั่นก็คือ มาจากอุดมการณ์เดียวกัน ซึ่งในครั้งนั้น หลายคน ต้องหาพรรคการเมือง เพื่อสังกัดให้ได้ ภายในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด หลายคนก็ย้ายไปอยู่พรรคอื่น หลายคนก็เตรียมจะไปอยู่พรรคการเมืองใหม่ที่ตนเองได้จัดการได้วางแผนกันเอาไว้ แต่หนึ่งในนั้นที่ออกข่าวว่าจะไม่ไปอยู่กับพรรคการเมืองใหม่ นั่นก็คือคุณคารมพลพรกลางซึ่งตอนนั้นประกาศว่าตนเองจะไม่ไปสังกัดพรรคที่จะตั้งขึ้นมาใหม่ ก็เป็นข่าวอยู่หลายวัน แต่ในที่สุดคุณคารม ก็ไปสังกัดพรรค ที่ถูกจัดวางไว้ นั่นคือวิถีทางการเมือง การแสดงออกทางการเมือง มันจึงเป็นเรื่องทางการเมือง บทสรุปมันก็สรุปแบบการเมือง และในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน พรรคมีมติแน่วแน่ว่าจะต้องแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 คุณคารมก็ประกาศชัดเจนว่าตนเอง จะไม่ร่วมเซ็นไม่ร่วมลงชื่อแก้ไขมาตรา 112 ยืนยันเป็นหนักเป็นหนายืนยันหนักแน่นว่าจะไม่ร่วมเซ็นชื่อ แก้ไขมาตรา 112 และก็มี ผู้อื่นก็ประกาศตาม ความจริงแล้วลุงก็ไม่ค่อยสนใจคำพูดของนักการเมือง เพราะเราก็รู้เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่า คำพูดของนักการเมืองนั้น มันจะเต้นไม่ตรงจังหวะ กับความเป็นจริงไม่ตรงกับข้อเท็จจริงเสมอ นี่คือ คำพูดของนักการเมือง เราจะทบทวนไปดู คุณจตุพร คุณจตุพร ผู้เอาแนวคิดเอาความคิด ในเรื่องกระสุนพระราชทาน ออกมาเพื่อ โจมตีให้ร้ายกับใคร ซึ่งเราก็รู้เราก็ทราบกันดี แต่เมื่อจู่ๆอยู่ๆก็ ออกมาพูดออกมาบอกว่า ช่วยกันปกป้อง สถาบัน นี่แหละนักการเมือง วันดีคือดีก็ลุกขึ้นมาด่ามาประจาน นายใหญ่ของตนเอง ก็ไม่รู้ว่าฝันถึงอะไรถึงได้มือขึ้นมาด่านายใหญ่ของตนเองได้ นี่คือ วิถีการเมือง นี่คือ วิถีของนักการเมือง การเมืองมันจึงทำอะไรที่มันแปลก ที่มันแผลง ประหลาด ที่มนุษย์ ปุถุชนคนทั่วไปไม่สามารถที่จะไปรู้ไปเข้าใจ หากเรารู้จักการเมือง เรียนรู้เรื่องการเมือง รู้ธรรมชาติของการเมือง เราก็จะรู้ว่านักการเมืองนั้นเป็นคนแบบไหนเป็นคนอย่างไร เพราะฉะนั้นคนที่เรียนรู้เรื่องการเมืองศึกษาเรื่องการเมือง เขาจึงไม่ใส่ใจไม่สนใจต่อคำพูดของนักการเมือง และการที่คุณคารมแสดงออกชัดเจนว่าตัวเองจะไม่ร่วมเซ็นชื่อ แล้วบอกชัดเจนว่า ความเห็นของปิยบุตรนั้นไม่ใช่ความเห็นของตนเอง และมีหลายสิ่งหลายอย่าง ก็ไม่ใช่ความเห็นของตนเอง แต่มันเป็นความเห็นของพรรค นั่นหมายความว่า คุณคารมกำลังจะบอกว่า มีบางสิ่งบางอย่างหลายเรื่องอย่าง ที่ตนเองมีอุดมการณ์ทางการเมืองแตกต่างกับพรรคการเมืองที่ตนสังกัดอยู่ ซึ่งลุงก็ไม่รู้ไม่ทราบว่าพรรคการเมืองนั้น ต้องประกอบด้วยบุคคลแบบไหน ตามหลักทฤษฎีบอกว่า พรรคการเมืองเกิดจากการก่อตัวเกิดจากการก่อตั้งของ ผู้คนที่มีอุดมการณ์เดียวกัน มาร่วมไม้ร่วมมือเพื่อจะขยับขับเคลื่อนทางการเมืองด้วยกัน เมื่อพูดว่าบางเรื่องก็ไม่ใช่เป็น อุดมการณ์ของตนเอง อย่างนี้มันก็ ชัดเจนว่าบางเรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องที่มันเล็กๆน้อยๆมันต้องเป็นเรื่องที่สำคัญ หากเป็นเรื่องสำคัญ อุดมการณ์ที่ต่างกันในเรื่องสำคัญ มันจึงเป็นไปไม่ได้ที่คนจะ มาร่วมไม้ร่วมมือ ขับเคลื่อนไปด้วยกัน โดยที่มีอุดมการณ์ สำคัญแตกต่างกัน นั่นคือมันขัดแย้งกับข้อเท็จจริงขัดแย้งกับคำว่า พรรคการเมือง ที่ลุงชอบใจ ที่ลุงสนใจในบทสัมภาษณ์นี้ก็ตรงที่ว่า บอกไว้ตรงนี้เลยนะครับ ผมเป็นตัวของตัวเอง อายุเยอะแล้ว ผมรู้ว่า สถาบันบางสถาบัน ท่านก็ดิสรับอยู่ ลุงสนใจ ชอบใจจงประโยคนี้ ลุงถือว่าประโยคนี้คือหัวใจสำคัญในบทสัมภาษณ์นี้บางสถาบัน คุณคารมไม่ได้บอกชัดเจนว่า มันคือสถาบันไหน และคำว่าท่าน ดิสรับอยู่ ท่านดิสรับอยู่ท่านนั้นก็คงเป็นคนอื่นไปไม่ได้มันก็คือคุณปิยบุตร และคุณปิยบุตรดิสรับอะไรอยู่ ลุงซึ่งเป็นคนมีการศึกษาน้อย มีการศึกษาไม่มาก ภาษาอังกฤษนั้นไม่แข็งแรง แต่ถึงอย่างไรลุงก็พอจะรู้พอจะทราบว่าคำว่าดิสรับนั้น มันก็หมายถึง การทำลาย มันก็แปลว่าทำลาย แล้วสถาบันไหน ที่ปิยบุตรทำลายอยู่ นี่คือความหมายของประโยคนี้ มันชัดเจน ชัดเจนว่านี่เป็นเรื่องของคนภายในออกมาพูดกันเอง คนภายในคนรู้จักกันคนกันเอง คนที่รู้ไส้รู้พุง ดีกว่าคนอื่น คนที่รู้ไส้รู้พุงกันดีกว่าคนอื่น อย่างนี้มันต้องชัดเจน ชัดเจนว่า รู้ว่า ปิยบุตรกำลังทำลายสถาบันไหนอยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ลุงอยากให้นำไปคิด อยากให้หัวงอกหัวดำทั้งหลาย ไม่ว่าพวกไหนไม่ว่าจะเป็นอดีตอธิการบดีไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ระดับไหนก็แล้วแต่ ก็ได้นำไปใส่กระบาลตัวเองว่า นี่คนภายในเขาปูดขึ้นมาเอง คนภายในเขาสาวไส้กันเอง เพราะฉะนั้นอย่าไปแถอย่าไปแดกดันอีกว่า ต้องฟังเด็ก ต้องปฏิรูปฟังไว้นะ คุณคารมก็พูดชัดเจน บอกไว้ชัดเจนว่า ปิยบุตรต้องการทำลาย เพราะฉะนั้นเลิกเพ้อเจ้อเลิกเพ้อพกคำว่าปฏิรูป แต่ลุงก็เสียดายอยู่อย่างหนึ่ง เสียดายตรงที่ว่า คุณคารมไม่ได้บอกว่าตนเองพูดในฐานะนักการเมือง หรือพูดในฐานะมนุษย์ปุถุชนคนหนึ่ง ที่รักและหวงแหนในชาติบ้านเมือง ตรงนี้คุณคารมไม่ได้บอกเอาไว้ ว่าพูดในสถานะอะไร หากพูดในฐานะปุถุชน พูดในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง ลุงก็ขอชื่นชม แต่หากว่า พูดในฐานะนักการเมืองคนหนึ่ง ลุงก็น่าเสียดาย เพราะคำพูดของนักการเมือง มันไม่มีอะไรน่าเชื่อถือ เราก็รู้เราก็ทราบดีอยู่แล้วว่านักการเมืองพูดก็เพื่อผลประโยชน์ของตนเอง ตรงนี้ลุงเลยไม่รู้ไม่ทราบว่าคุณคารมพูดในฐานะอะไร สวัสดีครับ